ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางผู้จัดงาน MoneyExpo นะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญทางด้านการศึกษาค่ะ จึงร่วมกับพันธมิตรนะคะ จัดโครงการศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์ ห้องสมุดชุมชน และก็โครงการยุวศาสตร์แพทย์แผนไทยแห่งที่ 10 ของหาดใหญ่ค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงนะครับอำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เรามามอบโครงการติดปีกเติมฝัน โดยการมามอบห้องสมุดชุมชน และก็ห้องคอมพิวเตอร์วันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ รวมทั้งวันนี้เรามี มามอบเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะครับ แล้วก็การทำ สมุนไพรนะครับ เพื่อให้เป็นทักษะกับน้องๆที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงนะครับ รวมทั้งมีการสอนให้มีการแยกขยะ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ ธนาคาร CIMB ไทยก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10สำหรับโครงการติดปีกเติมฝันของธนาคาร CIMB ไทยรวมกับพันธมิตรนะครับ ก็คือวารสารการเงินธนาคาร แล้วก็บริษัท Kingsman CMTI จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้เราก็มีพันธมิตรใหม่มาร่วมด้วยก็คือบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ ก็ได้เข้ามาร่วมโครงการกับเรา เพื่อที่จะมอบห้องสมุดนะครับ แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วก็โครงการเวชศาสตร์ชุมชนครั้งนี้สำหรับการฝึกนวด แล้วก็การใช้สมุนไพรในการนวดนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ แล้วเราก็หวังว่าเราจะมีโครงการดีๆ แบบนี้ต่อไปร่วมกับพันธมิตรของเรา อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะวารสารการเงินธนาคารนะผู้จัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ในโอกาสที่เราได้มาจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo หาดใหญ่ครั้งที่ 10 นะที่เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้เราก็ได้มามอบห้องสมุดนะคะแล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์นะคะรวมถึงศาสตร์ของยุวศาสตร์แพทย์แผนไทยนะให้กับโรงเรียนบ้านหนองปลิงนะที่เมืองหาดใหญ่ด้วยค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน CSR โครงการดีๆนะที่ช่วยมอบอุปกรณ์นะคะในการเสริมสร้างความรู้นะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านเทคโนโลยีนะคะด้านการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ รวมถึงความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนนะแล้วก็วันนี้ก็มีพันธมิตรของเรานะคะก็คือ The Buddy Genius School นะมาให้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษให้กับน้องๆด้วย ก็หวังว่าวันนี้นะน้องๆจะได้รับอุปกรณ์นะที่จำเป็นนะในการเสริมสร้างความรู้นะเพื่อจะเป็นการสร้างโอกาสต่อยอดให้กับอนาคตต่อไปค่ะ
ถือเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่มอบทุนการศึกษาด้วย แล้วก็มอบอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนที่ครบครันค่ะ เป็นการต่อยอดอาชีพในฝันของน้องๆต่อไปค่ะ